ระบบ SAP Business One เนี่ย เราจะเป็น Core Product นะคะ เราสามารถมีการเชื่อมโยงนะคะ ข้อมูลต่อเอ่อเชื่อมต่อข้อมูลกับระบบอื่นๆได้นะคะ ซึ่งในส่วนนี้เค้กขอแยกเป็น สอง ส่วนนะคะ ส่วนแรกค่ะ จะเป็นส่วนที่เราสามารถพัฒนานะคะ บนระบบ SAP Business One ของเราได้นะคะ ในส่วนนี้เราจะเรียกว่า SAP Add-on ค่ะ ซึ่งจะเป็นการพัฒนาโปรแกรมโดยโปรแกรมเมอร์ของ เอ็น ดี บี เอส เรานะคะ เป็นโมดูลโมดูลหนึ่งค่ะ ที่เราสามารถ plug in เข้ามาในระบบของ SAP Business One ได้นะคะ ส่วนที่สองค่ะ จะเป็นการเชื่อมโยงข้อมูลกับ Third Party ของเราเองนะคะ หรือระบบเฉพาะทางต่างๆค่ะ ตัวนี้เราจะมีการเชื่อมโยงผ่านที่เราเรียกว่านะคะ Application Programming Interface หรือเราเรียกย่อๆว่าระบบ เอ พี ไอ นะคะ ซึ่งระบบ SAP Business One นะคะ เราจะมี เอ พี ไอ ที่เป็น Open เอ พี ไอ ที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลกับทุกระบบอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นระบบเฉพาะทางหรือระบบหน้าบ้านต่างๆค่ะ